วันนี้หมอจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับไตเฉียบพลันนะคะ ที่บางคนอาจจะไม่รู้ค่ะ ซึ่ง วันนี้หมอก็จะยกมาสักห้าเรื่องนะคะ ว่ามีเรื่องบางอย่างค่ะ ที่บางคนอาจจะไม่ไม่ทราบมาก่อนนะคะ ตอนแรกนะคะ ขอเล่านิยามของคำว่าไตเฉียบพลันก่อนนะคะ ส่วนใหญ่เราจะรู้จักแต่ไตเรื้อรังนะคะ ไตระยะหนึ่งระยะสองอะไรอย่างนี้นะคะ ไตเฉียบพลันกับไตเรื้อรังต่างกันตรงที่ว่าไตเฉียบพลันก็หมายถึงว่าค่าเลือดของเดิมมีค่าหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะปกติอยู่นะคะ แล้วก็เกิดสถานการณ์บางอย่างก็กระตุ้นทำให้ค่าไตของเราแย่ลง อย่างนี้เราจะเรียกไตเรียกว่าไตเฉียบพลันนะคะ แต่ไตเรื้อรังก็คือเป็นไตเสื่อม เป็นค่อยๆเสื่อมไป วันแล้ววันเล่าก็คือค่อยๆเสื่อมเสื่อมไปแบบนี้นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือไตเฉียบพลันที่จริงแล้วสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ คนทั่วไปที่ไม่เคยเป็นโรคไตมาก่อน อาจจะแข็งแรงสบายดี ไม่เคยมีโรคประจำตัวต่างๆใดๆมาก่อน ก็สามารถเกิดไตเฉียบพลันได้นะคะ อย่างเช่นคนหนึ่งนะคะที่แข็งแรงมาก่อนค่ะ แล้วปรากฏเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็มี ขาหักนะคะ มีเอนไซม์กล้ามเนื้อสลายออกมาปริปริมาณเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เกิดไตเฉียบพลันได้นะคะ หรือคนที่ยังไม่เคยเป็นโรคไตมาก่อน แต่ว่ามีความเสี่ยงละ เช่นเป็นเบาหวานนะคะ แล้วก็มีท้องเสียในปริมาณที่เยอะมาก แล้วก็ทานน้ำไม่ทันนะคะ ก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลง ก็ทำให้เกิดไตเฉียบพลันได้ค่ะ ไตเฉียบพลันยังเกิดในคนไข้ไตเรื้อรังได้ด้วยนะคะ สมมติว่าเราเป็นไตเรื้อรัง เราคุมปัจจัยเสี่ยงของเราดีอยู่แล้วนะคะ เราพยายามชะลอการเสื่อมของไตทานยาตามที่คุณหมอบอกนะคะ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งอาจจะเกิดเช่นกันเลยนะคะ เกิดไปท้องเสียรุนแรงค่ะ แล้วก็ ทานน้ำไม่ทันแบบนี้นะคะ หรือว่าการติดเชื้อนั้นเชื้อโรครุนแรงมากนะคะ จากคนที่เป็นไตเฉียบพลันจากคนที่เป็นไตเรื้อรังอยู่นะคะ เช่นเป็นไตเรื้อรังระยะสองระยะสามอยู่ดีๆนะคะ ก็อาจจะมีไตเฉียบพลันซ้อนทับเข้ามาก็ได้นะคะ ดังนั้นไตเฉียบพลันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะคะ ข้อต่อไปก็คือเกณฑ์ในการที่จะวินิจฉัยว่าเป็นไตเฉียบพลันค่ะ เราจะใช้ค่าครีเอตินีนนะคะ โดยส่วนใหญ่ค่ะ เวลาเราคุยเรื่องของไตเรื้อรังใช่ไหมคะ เป็นไตระยะไหน หมอจะให้ใช้ค่า อี จี เอฟ อาร์ ก็คือเป็นค่าที่คำนวณได้จากครีเอตินีน แต่สำหรับไตเฉียบพลันค่ะ เราใช้ค่าครีเอตินีนเป็นหลักนะคะ โดยไตเฉียบพลันเราจะใช้ค่าครีเอตินีนที่เกินมาจากของเดิมอย่างน้อย ศูนย์จุดสาม มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ หรือว่าครีเอตินีนมากขึ้นกว่าเดิมอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เท่า สมมุติว่าถ้าเกิดครีเอตินีนเดิม หนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันนี้เจาะซ้ำเกินเกินหนึ่งจุด เกิน ศูนย์จุดสาม นะคะ เช่นเจาะได้ หนึ่งจุดห้า อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็ถือว่าคนไข้มีไตเฉียบพลันแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะในคนไข้ที่ค่าครีเอตินีนยังไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ บางทีถ้าเกิดมีปริมาณปัสสาวะออกน้อยมากๆนะคะ ก็คือน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า ซีซี ต่อกิโลกรัมภายใน หกถึงสิบสอง ชั่วโมง ในสถานการณ์อย่างนี้นะคะ โดยทั่วไปเราก็จะไม่ได้มา ตวงปัสสาวะกันอยู่ใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่สถานการณ์อย่างนี้ก็จะเกิดในโรงพยาบาลนะคะ เช่น คนไข้อยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็หมอ ให้วัดปริมาณปัสสาวะทุกชั่วโมงอะค่ะ หมอก็สมมุติว่าถ้าเกิดคนไข้คนนึงหนักสัก ห้าสิบ กิโลกรัมแบบนี้นะคะ แล้วก็ปัสสาวะเริ่มออกน้อยลง ก็คือน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า ซีซี ต่อกิโลกรัมใน หก ชั่วโมง ก็อย่างเช่นว่าถ้าเกิดมีคนไข้นอนในโรงพยาบาล แล้วก็ปริมาณปัสสาวะใน หก ชั่วโมงออกน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี อย่างเงี้ยคุณพยาบาลก็จะต้องรายงานคุณหมอแล้วนะคะ ว่าต้องไปดูเอ๊ะคนนี้ถือว่ามีไตเฉียบพลันแล้ว มีสถานการณ์บางอย่างที่เกิดกับคนไข้ มีอะไรที่หมอจะแก้ไขได้ เพราะว่าคนไข้รายนี้ก็คือมีไตเฉียบพลันแล้วนะคะ อาจจะประยุกต์ได้สำหรับคนทั่วไปนะคะ สมมุติว่า เอ๊ะ เราเคยปัสสาวะ ปริมาณที่เราเคยปัสสาวะแต่ละครั้งค่ะ ใน หก ชั่วโมงเราต้องปัสสาวะครั้งหนึ่งแล้ว เกิดปัสสาวะเราหายไปเลย หรือปกติสัก หก ชั่วโมงเราจะต้องปัสสาวะในปริมาณประมาณเท่านี้ ปรากฏว่า เอ๊ะ เราปัสสาวะเริ่มน้อยลง อันนี้ต้องสังเกตตัวเองแล้วว่าคุณอาจจะเริ่มมีไตเฉียบพลันหรือเปล่านะคะ ข้อต่อไปก็คือไตเฉียบพลันมีระยะของไตเฉียบพลันเหมือนไตเรื้อรังเลยนะคะ ไตเรื้อรังก็มีระยะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้คนทั่วไปจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ ไตเฉียบพลันมีระยะของไตเฉียบพลันเช่นกันนะคะ ก็มีระยะหนึ่ง ระยะสอง ระยะสาม ไตเฉียบพลันมีแค่สามระยะนะคะ โดยส่วนใหญ่ไตเฉียบพลันบางทีหมอก็จะไม่ได้ไม่ได้มาเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะ เพราะว่าพอเป็นไตเฉียบพลันแค่ระยะหนึ่งค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำนอนในโรงพยาบาล แล้วก็ให้การรักษา แล้วก็ เช็คค่าการทำงานของไต อาจจะเช็คอย่างอื่นนะคะ เช็คผลเลือดดูค่าของเสียดูค่าเกลือแร่นะคะ แล้วก็ถ้าค่าการทำงานของไตแย่ลง ปัสสาวะออกน้อยลงนะคะ อันนั้นก็คือระยะของไตเฉียบพลันอาจจะเป็นมากขึ้น รวมถึงถ้าเกิดมีความจำเป็นอาจจะต้องแนะนำในการฟอกเลือด ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะก็จะอยู่ในการดูแลของคุณหมอตลอดนะคะ ทั้งไตเฉียบพลันระยะที่หนึ่ง ระยะที่สอง จนไปถึงระยะที่สามนะคะ ก็คือไตเฉียบพลันมีอยู่ทั้งหมด สาม ระยะด้วยกันค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อันนี้คนจะสงสัยกันค่ะว่าเป็นไตเฉียบพลันแล้ว แปลว่าแย่เลยหรือเปล่า ไตเฉียบพลัน ไตวายเฉียบพลัน อันนี้คือความหมายเดียวกันนะคะ พอมีคำว่าวายเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ คนก็จะคิดไปก่อนเลยนะคะ ไตวายแปลว่าแย่แน่ๆ ไตวายแปลว่ารักษาไม่หาย ไตวายแปลว่าชีวิตจะต้องเปลี่ยนไป จะมีแต่ทางที่แย่ลงเท่านั้นนะคะ ที่จริงแล้วอย่างที่หมอบอกไปนะคะ ไตวายเฉียบพลัน ไตเฉียบพลันค่ะ มีระยะหนึ่ง ระยะสอง ระยะสามนะคะ ซึ่งที่จริงแล้วการที่จะแย่หรือเปล่า การที่จะหายหรือเปล่า ขึ้นกับหลายๆปัจจัยนะคะ หมอยกตัวอย่างอย่างนี้นะคะ สมมติว่ามีคนไข้ไตเฉียบพลันบางคนค่ะ สมมติว่าเป็นคนไข้ที่แข็งแรงสบายดีนะคะ แล้วก็อย่างที่หมอเล่าไปอาจจะประสบอุบัติเหตุนะคะ ทำให้มีกระดูกหัก มีขาหักแบบนี้นะคะ ทำให้เอนไซม์กล้ามเนื้อสลายเยอะมากนะคะ หลังจากที่คุณหมอกระดูกรักษาแล้วนะคะ หลังจากที่เราให้น้ำเกลือสักระยะหนึ่ง ส่วนใหญ่คนไข้กลุ่มหนึ่งค่ะ ก็จะตอบสนองดีมากนะคะ ค่าไต ค่าครีเอตินีนก็จะลดลงมาดีขึ้นภายในเวลาไม่นานนะคะ แล้วก็ปัสสาวะจากที่ไม่ออกค่ะ พอหมอให้น้ำเกลือนะคะ ก็จะเริ่มออกมาดีขึ้นนะคะ ดังนั้นในคนไข้กลุ่มหนึ่งเลยนะคะ ของไตเฉียบพลันรักษาหายนะคะรวมทั้งคนไข้บางคนค่ะ เช่นอาจจะมีท้องเสียนะคะ เติมน้ำไม่ทันนะคะ ทานน้ำไม่ทันค่ะ พอมาโรงพยาบาลนะคะ คุณหมอดูแล้วก็ให้น้ำเกลือนะคะ ให้ยาฆ่าเชื้อค่ะ กลุ่มนี้คนไข้ส่วนใหญ่ก็จะตอบสนองดีนะคะ หลังจากที่ให้น้ำเกลือแค่ไม่นานค่ะ อาจจะหมอคิดว่าอาจจะใช้เวลาสัก สามสี่ วัน อาจจะน้อยกว่านี้ หรืออาจจะเกินกว่านี้นิดหน่อยนะคะ ไตเฉียบพลันก็สามารถที่จะหายมาเท่าเดิมได้เลยนะคะ คำว่าเท่าเดิมของหมอหมายถึงว่า ถ้าเกิดคนไข้รายนั้นค่ะ ไตก่อนหน้านี้ปกติก็สามารถที่จะกลับไปปกติเป็นคนไม่มีโรคไต แต่ถ้าเกิดคนไข้บางรายค่ะ มีไตเรื้อรังอยู่แล้ว เช่นเป็นไตระยะสองอยู่แล้ว แล้วก็มีไตเฉียบพลันซ้อนทับ รักษาได้มาดีมากที่สุดก็คือกลับไปเป็นไตระยะสองได้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งคนไข้กลุ่มนี้ค่ะ เจอได้บ่อยนะคะ ดังนั้นการที่หมอจะบอกว่าเป็นไตเฉียบพลันแล้วค่ะ ไม่ได้แปลว่ารักษาไม่ได้ ไม่ได้แปลว่ารักษาไม่หาย และไม่ได้แปลว่าต้องฟอกไตไปตลอดนะคะ กลับกันค่ะ สมมุติว่าคนไข้เป็นไตเฉียบพลันเหมือนกันนะคะ แต่ความรุนแรงโรคได้มากๆ ได้มากขนาดไหนก็สมมุติถ้าเกิดติดเชื้ออย่างรุนแรงมากๆนะคะ คนไข้มีโรคประจำตัวเยอะ เช่นเบาหวาน ความดัน เป็นหัวใจ เป็นไต เป็นตับ บางคนแบบโรคประจำตัวมานี่คือเยอะมากๆเลยนะคะ พอมีการติดเชื้อที่ก็รุนแรงเหมือนกันนะคะ ทำให้มีความดันเลือดต่ำ อาจจะปัสสาวะไม่ออกเลย แย่หนักขนาดฟอกเลือดไตอย่างเงี้ยค่ะโอกาสกลุ่มนี้ก็อาจจะมีโอกาสแย่ แย่ขนาด แย่ถึงที่สุดได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามในกลุ่มที่หมอคิดว่าคนไข้อาจจะมีโอกาสแย่ขนาดถึงที่สุดนะคะ ก็มีหลายๆรายนะคะ ที่พอรับปรึกษาณตอนแรกก็คิดว่าคนไข้ ค่อนข้างแย่พอสมควรนะคะ โอกาสที่อาจจะหายเนี่ยใจหมออาจจะยังคิดว่าไม่ได้มากนะคะ แต่หลังจากการรักษาในหลายๆในหลายๆรายนะคะ คนไข้ก็สามารถดีขึ้นได้นะคะ ดีขึ้นได้จนสามารถที่จะกลับไปเป็นปกติได้เช่นกันนะคะ อย่างไรก็ตามก็จะต้องยอมรับว่าในคนไข้ที่มีไตเฉียบพลันค่ะ หลายๆรายก็มีโอกาสที่จะที่จะแย่ได้นะคะ ดังนั้นการที่จะบอกว่าไตเฉียบพลันแล้วจะดีหรือจะแย่ อันนี้หมอคิดว่าคงจะต้องไปคุยรายละเอียดกับคุณหมอที่ดูแลรักษาเป็นรายๆไปนะคะ อันนี้คงจะไม่สามารถตอบได้ค่ะ เพราะว่าการที่จะตอบว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยค่อนข้างจะกว้างมาก มีตั้งแต่รักษาแค่ไม่กี่วันแล้วก็ดี จนไปถึงการที่ว่าอาจจะแย่ลงได้นะคะ และนี่ก็เป็น ห้า ข้อนะคะสำหรับเรื่องราวที่หมอก็คิดว่าในบางคนอาจจะยังไม่ทราบข้อมูลตรงนี้นะคะ ข้อแรกก็คือไตเฉียบพลันค่ะ สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ ทั้งคนปกติทั่วไป คนที่อาจจะมีความเสี่ยงกับการเป็นโรคไตอยู่แล้ว รวมทั้งคนไข้ไตเรื้อรังค่ะ ก็สามารถที่จะเกิดไตเฉียบพลันได้นะคะ ข้อที่สอง ไตเฉียบพลันค่ะ จะใช้ดูค่าครีเอตินีนนะคะ แล้วก็จะดูประกอบกับการใช้ปริมาณปัสสาวะนะคะไตเฉียบพลันมีหลายระยะนะคะ มีระยะหนึ่ง ระยะสอง แล้วก็ระยะสามค่ะ ส่วนไตเฉียบพลันจะแย่หรือไม่ หลังจากที่ฟอกไตแล้วมีโอกาสจะหายได้ไหม อันเนี้ยก็ขึ้นกับหลายๆปัจจัยนะคะ ขึ้นกับว่าคนไข้มีโรคประจำตัวเดิมอยู่ไหม การที่เป็นสาเหตุของไตเฉียบพลันนั้นรุนแรงขนาดไหน แล้วก็หลังจากการรักษาแล้วคนไข้จะสามารถตอบสนองกับการรักษาที่คุณหมอให้แค่ไหน อันนี้คงต้องปรึกษาคุณหมอที่ดูแลค่ะ และสำหรับท่านใดที่ต้องการทราบความรู้เพิ่มเติมนะคะ หมอได้จัดทำ playlist แยกแต่ละหัวข้อสำหรับกลุ่มคนไข้ต่างๆกันไปนะคะ รวมทั้งคนที่เป็นคนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นโรคไตต้องการทราบความรู้เพื่อการดูแลตัวเองนะคะ สามารถเข้าไปดูใน playlist ได้ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ มีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมล สวัสดีค่ะ